โรงเรียนบ้านโคกระกา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1 ตั้งอยู่เลขที่ 153 หมู่ที่ 12 ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 124 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ ข้าราชการครู 11 คน ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน โรงเรียนบ้านโคกระกา ภายใต้การบริหารงานของนางเตือนใจเติมทรัพย์ ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำวิชาการ ได้ดำเนินการวางแผนพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่ โรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม 6 กิจกรรม มีผลรางวัลดังนี้ เหรียญทอง 3 กิจกรรม เหรียญเงิน 3 กิจกรรม และผลการทดสอบ NT ปีการศึกษา 2566 สูงกว่าปีการศึกษา 2565 ค่าเฉลี่ยรวมเพิ่มขึ้น 5.81 มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีการบริหารแบ่งโครงสร้างออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ บริหารงานวิชาการ บริหารงานงบประมาณ บริหารงานบุคคล และบริหารงานทั่วไป โดยจัดให้ครูรับผิดชอบดำเนินงานในแต่ละฝ่าย โดยใช้ระบบ PDCA บริหารจัดการให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย ข้อบังคับ นโยบายตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการรายงานผลการดำเนินงาน ต่อคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีคณะกรรมการบริหารหลักสูตร มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร และนำผลมาปรับปรุงพัฒนากระบวนการ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบการสอนแบบ Active Learning ทุกช่วงชั้น ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระดับ 3 ดาว ของเขตตรวจราชการที่ 13 2. ด้านการบริหารงบประมาณ ได้ดำเนินการจัดทำแผนการปฏิบัติงาน และดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติงาน มีการติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โดยจัดทำผ้าป่าสามัคคี ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ขั้นพื้นฐาน ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน ในการสร้างโดมอเนกประสงค์ จนสามารถใช้งานได้ 3. ด้านการบริหารงานบุคคล ได้ดำเนินการวางแผนอัตรากำลัง สรรหาบรรจุแต่งตั้ง และเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ โดยการสนับสนุน การเข้ารับการอบรม และให้กำลังใจครู และนักเรียนในงานต่างๆ เช่น การมอบเกียรติบัตรนักเรียนดีเด่น ครูดีเด่น ให้กำลังใจ มอบกระเช้าของขวัญเนื่องในวันเกิดของคุณครู ส่งเสริมสนับสนุน การจัดทำผลงาน การประกวด และการเลื่อน หรือการมีวิทยาฐานะของคุณครูทุกท่าน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ได้รับครูผู้ช่วยมาบรรจุเพิ่มอีก 2 คน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของโรงเรียน 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ การรับนักเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการส่งเสริมประสานการศึกษา ทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย ให้การส่งเสริมสนับสนุนงานต่างๆ การประสานหน่วยงานองค์กรต่างๆ งานประสานราชการกับเขตพื้นที่ จัดกิจกรรมงานวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมงานด้านวิชาการ และการต่อต้านยาเสพติด โดยร่วมกับตำรวจทางเทศบาลและชุมชน เพื่อการป้องกันและปราบปราม โรงเรียนติดกล้องวงจรปิด รอบอาคารเรียนเพื่อความปลอดภัยของสถานศึกษา นักเรียนและครู โรงเรียนบ้านโคกระกา ขอขอบคุณค่ะ